เห็นบ่ อู้แถวนี้มีแต่กบแม่ใหญ่ครับ กบแม่ครับกำลังเข้าคู่เมื่อกี้ นี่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 กำลังเข้าคู่ครับ นี่ตัวผู้ อุ้ยไข่แตกเลยพี่น้อง เดี๋ยวว่าผมตัวนะครับเมื่อกี้นี่ พอโตแล้วพี่น้อง อาจจะเป็นกบผูนะครับ อุ้ยกบหลายแห่งครับพี่น้องที่นี่ กบแม่หน่อยนะครับ กบยังบ่เข้า คู่นะครับ เพราะว่าฝนเพิ่งเซาไปได้ประมาณชั่วโมงนึง ตอนนี้ครับอยู่ประมาณหกทุ่มครึ่งครับ ตามผมมามึงครับเดี๋ยวจะพาพี่พาน้องเมาโคมไปก่อน เอาตัวนี้ก่อน เต็นมานี่นะครับเมื่อกี้ เห็นเต็นมานี่นะครับเมื่อกี้ นี่นี่นี่พี่น้อง โอ้ยกบใหญ่ครับ มึงครับ ใหญ่แห้งนะครับกบนี่หลายแห้ง มานมานครับ นี่อยู่บริเวณนี้กบค่อนข้างจะชุกแห้งนะ ตามผมมามึงครับผมก็จะได้บ่ได้เด้อ มาเลยครับกบหลายแห้งพี่น้อง พี่น้องเห็นไหมครับนี่ นี่จะกบเมียนะครับตัวใหญ่เลย พี่น้องครับพอโคมนึงนะครับ สองตัวเลยสองตัวเลย เดี๋ยวผมจะเอาให้ได้นะครับ พี่ๆน้องๆทามึงนะครับสามตัวเลยสี่ตัวอยู่กันครับโอ้ยกบนี่ตัวหนึ่ง ผมเห็นแล้วนะครับนั่นตัวหนึ่งแต่ผมจะเอาตัวตัวโคมก่อนนะ ตัวโคม นี่จับเทละสองเลย นี่ครับ โอ้ย หลายแห่งครับลงจากป่านี่ พออีกแล้วพี่น้องโคมหนึ่งคุณอยู่แจ๋ข้างบนคุณ ตามผมมามึงครับ โอ้ยกบหลายแห่งพี่น้อง โอ้ยตั้งแต่ไต่กบมาครับว่าบ่งนี่แหละครับว่าหลายที่สุดล่ะ นี่ มา โอ้กบเมียตัวนี้ค่อนข้างจะตัวใหญ่นะครับ โอ้ยพี่น้องครับนี่ โอ้หมานมานครับขึ้นนี่ ปล่อยเลยครับ ตัวนี้หมูบอยู่กันแท้นะพี่น้อง นี่นี่ เข้าไปแล้ว กบอยู่นี่หลายแห่งนะครับ โคตรหลายเลยนะครับต้องใส่เข้ามาโคตรหลายเลยนะครับ โอ้โคมหนึ่งพี่น้อง ครับ โคมหนึ่งครับ แต่โคมนี่ตัวบ่ค่อยใหญ่ปานใดนะครับตัวผู้กับตัวแม่ หมานครับ โอ้พี่น้องครับ ยังเด็กแห้งหลายนะครับกบ ตัวนี้ผมก็ไต่เอาพ่อกินนะครับพ่อได้เฮ็ดคลิปให้พี่ให้น้องได้เบิ่งกัน อีกตัวหนึ่ง กบแม่ กบหลายครับแต่บ่ฮู้ว่าจะได้นั่นบ่นะครับ มันก็อยู่น้ำเลิกน้ำบ่เลิกนำนะพี่น้อง ที่ดีแต่บอกว่าบ่องผมไต่น้ำมันใสนะครับ กบผูนะครับ กบผูจะมีข้างกระไตสีดำใส่ขวา บนขาบน โอ้ยพี่น้องไรครับ เดี๋ยวผมจะจับเอาตัวมีโคมนะครับ มึงนะครับกำลังไปเลย โอ้แต่ไงนะครับ นี่ครับ จับเทละสองตัวเลย แบบนี้ไต่ง่ายนะครับน้ำน้ำใสๆนะครับน้ำบขุ่น นี่ก็อยู่เจียเนี่ยอ่ะมึงจะได้บ่นะครับ เพราะว่าน้ำน้ำมันน้ำมันบดขุ่นนะครับ นี่นี่ เห็นว่าฟังนี่ก็บ่รอดนะครับบ่มีโอกาสรอดเลย กบไห้กบหน้านะครับนี่ กบผูกบผูใหญ่นะครับสมสมบูรณ์แห้ง โอ้ยข้าวเดียวพี่น้อง เกือบเครื่องกระสั่งละ สองหน้าตาใสมุงมุงเลยพี่น้อง พวกนี้ เวลาเขาไต่กบนี่เขาจะ พลิกไฟไปทางอื่นนะครับพี่น้องเดี๋ยวมันจะลืมตำแหน่งบ่ได้จำตำแหน่งบ่ได้นะครับ ครับ อุ๊ยแบบไงเลยครับตัวนี้ พี่น้อง เด้อพี่น้องเมื่อกี้จับได้ยิงตัวหนึ่ง หันมานี่อยู่กันที่อีกละ โอ้ ควรครับไต่กบแบบนี้ กบเมียนะครับ ตัวกำลังงาม โอ้ไต่บ่ถึงชั่วโมงนะครับ ตอนนี้ก็น่าจะได้อยู่ประมาณสี่โล นี่อยู่ใกล้ๆกันพี่น้องอีกตัวหนึ่ง เห็นตัวได้เอาตัวนั้นนะครับ แต่ถ้าเฮาสาดไฟไปได้ ไปนะครับ ให้เลือกเอาตัวโคมนะครับ หมวบอยู่นี่ตัวหนึ่งนะครับ คิดว่านี่นะครับ หมานครับขึ้น ตามผมมามึงครับ สองตัวกำลังเข้าคู่ครับ สองตัวกำลังเข้าคู่เมื่อกี้ ตัวนี้น่าจะเป็นตัวแม่เตรียมลงซื้อครับคิดว่า พี่น้อง น้ำกำลัง กำลัง ซึมนะครับกำลังเบิดนะครับไต่พอดีพอดีเลยเกินเลย อีกตัวหนึ่งครับนี่ โอ้กบหลายแห่งพี่น้องผมยอมเลยอยู่บังนี่ ครับ มันรุดอยู่หงอใหม่ ตัวนี้ก็เป็นกบแม่นะครับ อยู่ยังสีเลยนะครับฝั่งนี้ก็จะเป็นน้ำ โอ้ยตาใสมงมงเลยพี่น้องตัวนี่ ตากบมันจะออกใสๆนะครับใสใสๆนะครับ โอ้ใหญ่แห้งตัวกบแม่บ่เนาะ ครับ ตาใสเหลื่อมๆอยู่ครับไต่ง่ายน้ำอยู่แถวนี้ กบหลายแห้งพี่น้อง หมดหลอดคือเก่า <laughs> นี่ครับ การไต่กบก็จะเป็นจังสีนะครับอรรถรส พี่น้อง เอากบใหญ่ๆตัวนี้ก่อน หลายครับ ผมเหลือมไงล่ะ ผมโมได้พอตามันนะพี่น้องแต่คือบ่องนี้นะมันใสนะครับมันก็เลยเห็นตัวมัน กบผู กบหลายแห่งครับพี่น้องอยู่นี่ เจอตัวล็อกเป่าเลยพี่น้อง หมูบลงใบไม้แล้ว ตามผมมามึงครับ นี่ เจอตัวล็อกเป่าเลยนะครับ เงาไปครับขึ้นนี่เงาไป คมนึงครับพี่น้อง อยู่ใกล้ๆกันเลยเมื่อกี้ เอา ตามผมมามึงครับ ช่วงนี้เป็นช่วงกำลังโค้มกันนะครับ หมูปลงนี่ครับ เห็นแต่ตัวผู้นี่พี่น้องเห็นบ่ โอ้ตัวแม่ใหญ่นะครับตัวนี้ เอือบเลย ตัวแม่ตัวใหญ่นะครับ เงาตัวครับพี่น้องมัน